สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งงานบ้านพี่แม็กจากไลฟ์สดรีพีเทสครั้งที่ สิบหก ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เป็นไงไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาดูสูตรในการหาอนุกรมนะคะ สูตรแรกนะคะก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง n นะคะ สูตรก็คือ n คูณกับ n บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนสอง สูตรต่อไปนะคะก็คือหนึ่งยกกำลังสองบวกสองยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง n ยกกำลังสองนะคะ สูตรก็คือ n คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วก็คูณกับ สอง n บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็หารด้วยหก ต่อไปนะคะ สูตรต่อไปก็คือหนึ่งยกกำลังสามบวกสองยกกำลังสามบวกสามยกกำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง n ยกกำลังสามนะคะ สูตรก็คือ n คูณกับ n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนสองนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ต่อไป สูตรที่สี่นะคะก็คือหนึ่งคูณสองบวกกับสองคูณสามบวกสามคูณสี่บวกกับบวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง n คูณกับ n บวกหนึ่งนะคะ สูตรก็คือ n คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วก็คูณกับ n บวกสองนะคะ แล้วก็หารด้วยสามนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรสุดท้ายก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามบวกสองคูณสามคูณสี่บวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง n คูณ n บวกหนึ่งคูณกับ n บวกสองนะคะ สูตรก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งคูณ n บวกสองคูณกับ n บวกสามนะคะ แล้วก็หารด้วยสี่นะคะ แล้วก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับสูตรในการหาอนุกรมนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย